ตอนนี้เรากำลังล่าปลาวาฬมาพี่น้อง เป็นปลาวาฬตัวที่ตัวใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่หลายโอ้ตัวใหญ่นี่กำลังปลาวาฬโอ้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ถือว่าใหญ่พี่น้องใส่รถอันอ่ายกสองคันเลยเนี่ยว่าตัวใหญ่หลายตัวใหญ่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 ถือว่าเป็นโตปลาวาฬที่โตใหญ่ที่สุดก็สิบ่ฮู้ว่าเขาสิมาวางอยู่ตรงใดบ่นี่คนออกมาเบิ่งหลายเด้คนหลายคนกำลังมาหลายคำและล่มวันนี้เป็นสโนว์ลงด้วยเป็นสโนว์ลงด้วยได้มั้นี่แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นมันอยากค่ำเนี่ยมันอ่ามืดแน่มันในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เกือบแปดโมงแล้วนะ บ่ฮู้ว่าเขาสิไว้อยู่หม่องใดบ่กำลัง เขากำลังลากมาพี่น้อง ลาก กำลังลากอ่าใส่ยกมา จะเห็นมาทางหลัง แต่ก็อยากให้ได้เห็น อยากพี่น้องได้เห็นเออบรรยากาศ มันนี่คือนี่คือเป็นเป็นเป็นตัวทำอิฐ เป็นตัวทำอิฐของของ season นี่นะ อ่าของปีสองพันสี่ season นะนะ fall อ่า เป็นตัวทำอิฐแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่ด้วย เป็นตัวใหญ่ด้วย เอาให้มาเบิ้ง จะเป็นตัว ตัวใหญ่นะให้เบิ้งอีกมุมหนึ่ง ว่าเป็นตัวใหญ่อะไร หากระลากขึ้นมาได้ หากระลากขึ้นมา ก็เลย ยอด โอ้เอาไปไกลเลย ไปพูดบนไฟพุ่นนะ เอาไปไกลอะไร คนมาหลังลังมาเป็นแถวมาทางหลัง อันนี้ อยากมืดหน่อยนะแต่ว่าเอาเอาบรรยากาศเอาพี่น้อง อ่ะมันอยากมืดหน่อยจังหน่อยแต่ว่าเอาถือว่าเป็นเอาบรรยากาศ โอ้เย็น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 มือจะแข็งแล้ว กำลังกำลังลากใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้คนหลังไหลมาทางหลังอู้ยนะคนหลายถือว่าคนหลายคนหลายอ่าคือเรือเฮือน่ะนะเฮือน่ะเห็นว่าเป็นนั่นเป็นพวกกันนะครูที่ที่ได้ที่ได้ ก็เข้ามาแล้วไข่เข้ามาแล้วคนมาข้างหลังตามรถมาข้างหลัง นี่มันเป็นรันเวย์เก่า มันเป็นอาณาสนามบินเก่าวันนั้นเครื่องบินขึ้นลงไงแต่ตอนนี้เขาเช่าใส่แล้วเขาจะมาใส่เฉพาะเวลาเขาได้ปลาวาฬมาแล้วก็เขาจะอาณามาไว้สำแหละหรือว่าปาดปลาวาฬมันหลุดมันหลุดลงพอดีมันรถมันตกอาณาตกขุมรถมันตกขุมรถมันตกขุมก็เลยอันถือว่าใหญ่ใหญ่หลายใหญ่หลายถือว่าถือว่าใหญ่ตัวนี้เนี่ยน่าจะราวๆน่าจะประมาณห้าสิบห้าสิบฟุตถือว่าใหญ่นะคนเขาจะไปโอ้ไปพุ่นไปไว้ไกลเลยโอ้โอ้ใส่สามคันที่นี่นี่ใส่สามคันตอนนั้นใส่ใส่สองตอนนี้บ่ไหวมันต้องได้ใส่สามคันโอ้เขาโอ้โอ้ โอ้ กระแสงไฟ ว่ามัน คือว่ามันใหญ่พี่ลึกนะดูนะ มันใหญ่หลาย มันใส่รถสามคัน อาณา ตักขึ้นมานะยกขึ้นมา คนมาหลายเด้ มันใหญ่ถือว่าใหญ่เป็นตัวถือว่าเป็นตัวตัวใหญ่ โอ้เย็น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  ตื่น โอ้ เราจะมาเห็นอยู่จุดนี้พี่นะ โอ้ถือว่ามาไกล ถือว่ามาไกลมาไกล หลัง จุดนี้นี่เขาจะมาวางบน บนบนไฟนี่ น่าจะเอาลงไว้อยู่นี่มั้ง หรือจังได แต่ว่า อันน่ะเฮือครู อยู่นี่นะ ยังมาต่ออยู่ ต่อมาใกล้บอนไฟนี่มั้ง น่าจะเป็นจุดนี้เนาะ น่าจะเป็นจุดนี้มันไม่มีไฟ แต่ว่านี่มันก็รถจอดไปเลยเด้ จะจะกวาดเงี้ยวๆนี่เด้อพี่น้องนะ ยันอันนั้น โอ้ ใหญ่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  โว้ เออเป็นตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย Wow, that's real big.
Yeah, it is.
It's real big.
How long is it?
Huh?
They said four, forty feet.
forty feet?
Yeah.
Oh, I believe more than I believe more than I believe more than maybe fifty something.
More than forty? Yeah.
Yeah, maybe fifty something. Yeah. They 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 will uh, check it.
Yeah.
Yeah, I, I believe it around fifty something. It's a real big.
So
ใหญ่มันใหญ่ใหญ่นี่ตัวแรกนะนี่นี่คือตัวแรก โอ้โหนี่คือครูที่เขาได้ โอ้ ขึ้นไปละ จะอยู่ให้ไกลๆในจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นสีอ่านี่คือความสุข เป็นความสุขของคนที่นี่อ่าเป็นกลางคืนไงอ่าโอ้บัดนี้มันเริ่มแจ้งแล้วชัดแล้วโอเค
Hi, you're still here.
Yeah, <laughs> yeah, I'm still here.
<laughs>
<laughs>
Awesome. I'm going home with you, so don't leave.
Yeah. Okay.
Yes, whenever you leave, I'm going with you because I'm cold
Oh, okay. Okay.
already.
Yeah.
<laughs> I will have to get,
After they they start cut it and then
yeah.
I'm go.
Okay, cool.
Yeah.
Awesome.
Yeah.
This is the boat, the team that actually, this is the boat that actually got the whale.
Yeah. Yeah.
That is
Yeah.
amazing.
Woo!
เลาะเบิ่งรอบกันพี่น้องโอ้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 
Yeah, look over here. Come look.
โอ้อ่าดีใจอ่าเขาจะเริ่มวัดแทกแล้วอ่าเขาจะเริ่มแทกแล้วเนี่ยเริ่มแทกแล้วว่ามันใหญ่ส่ำใด
Forty-nine nine.
How much?
Forty-nine nine.
Forty-nine nine. สี่สิบเก้าจุดเก้าเกือบห้าสิบอ่า forty-nine nine อ่า
I see Inuit when God, to give them strength, give them power, give them joy, Lord. Just fill them with joy as they work on your animal here, on your gift to the people. Thank you, Lord Jesus, for the crew. Thank you for bringing them home safely and bring all the other crews home safely, we ask, Lord. Thank you, Lord Jesus, for providing for us. Every need that we have, you provide for us. God, Lord, Inuit tema nirellasivlugit. Thank you, God. In Jesus' name, we thank you. Lord, amen.
Yeah.
Okay. Good. See you. <laughs> Okay. Hi, how are you? Good, good. Welcome back. Yeah, nice to see you again. Yeah. Wow, it's real big. อ่าคนกำลังเต็มอยู่ตอนนี้ คนหลาย โอ้ คนหลาย อ่า โอ้ ถือว่าเป็นตัวใหญ่ใหญ่ เกือบอะไรเป็นห้าสิบก็ได้นะอันนี้นะ forty-nine ninety-nine ก็คืออ่าเกือบห้าสิบ ใช่ อืม Oh, sorry. I'm good. I will go touch you.
Yeah?
Yeah, later.
Oh, yeah.
<laughs> อ่าฮะ ตอนนี้ก็คนหลังอันนั้น Oh, sorry.
<laughs> No, it's okay.
You okay? Oh, okay, okay.
I'm good.
Okay.
Just don't leave me.
<laughs> Okay, okay, okay. No, no, not leave you. Not leave you.
ອັນນີ້ໜັງມັນເລີ່ມນັ້ນແລ້ວນະ ເລີ່ມເປາະອອກແລ້ວ
Okay, I'm ready when let me let um what's her name?
Watch out for the tape. Watch out. Dylan, watch out for the tape.
Congratulations.
Yep.
Yeah. You, that's your right?
No, that's that, the other crew.
Uh, oh, another. Oh, okay, okay.
Yeah, okay. Okay. Let me mark this right here. Got it. Christian. Christian. Mira. Christian. Mira.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອົາເອົາເອົາເທົ່ານີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າມັນກະຊິນັ້ນມັນຊິຍາວເນາະດຽວໄວ້ໄວ້ເຈີກັນອີກກັນອ່າຄລິບຕໍ່ໄປຄລິບນີ້ເອົາເທົ່ານີ້ກ່ອນ ເຈີກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ບາຍບາຍ.